สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ สาม หนึ่ง แปด เก้า ห้า เลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิว สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า แปด เลขเด่นหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง แม่นมากขั้นเทพ ให้เลขเด่นห้าชุดสองตัว หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า แปด ห้า ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม เลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิว เก้า สอง เข้าสองตัวล่าง หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ หนึ่ง ห้า เก้า เข้าสามตัวบน เก้า สอง เข้าสองตัวล่าง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เก้า สอง เข้าสองตัวล่าง แม่นมากขั้นเทพเลขเด่นสองเข้าหลักหน่วยล่างชุดสองตัวสองเก้าเข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่างเก้าสอง นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์มาจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า ห้า แปด ห้า เก้า แปด เก้า นำเลขเด่นของสามหนังสือพิมพ์มาเทียบชนมีตัวเลขที่ชนกันอยู่สามตัวคือ หนึ่ง ห้า แปด จัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด ห้า แปด นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวส์กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาเทียบชน มีตัวเลขที่ชนกันอยู่สี่ตัวคือ หนึ่ง สาม ห้า แปด จัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สาม แปด ห้า แปด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ